เมื่อค่ำวานนี้ของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายพยัคฆพันธ์โพแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงาน Chill on the Beach พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ ดิษยสริน นายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เทศบาลตำบลเกาะช้าง ผู้ประกอบการบนเกาะช้าง จัดแถลงข่าวบนพื้นทราย ณ ชายหาดหน้าร้านอาหารเลเลตองหาดชัยเชษฐ์ อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวในเกาะช้าง และพื้นที่ใกล้เคียง โดยภาคเอกชนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐในท้องถิ่น เป็นผู้ริเริ่มที่จัดให้มีงานนี้ขึ้น เพื่อให้เป็นที่รู้จักและแพร่หลายไปสู่สายตาของนักท่องเที่ยวทั่วโลก งาน Chill on the Beach บนเกาะช้าง จัดให้มีขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชายหาดชัยเชษฐ์ มีกิจกรรมหลากหลาย การแข่งขันพายเรือคายัก แข่งขันวิ่งริมชายหาด การแสดง และแข่งพาราไกลดิ้ง อาหารทะเลสดๆ ดนตรีริมหาด ท่ามกลางบรรยากาศเสียงลมและคลื่น และเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวที่สนใจ ได้ร่วมบินไปกับพาราไกลดิ้งอีกด้วย ซึ่งเป็นกีฬาแนวใหม่สามารถนำมาทำเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รองรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการบินเพื่อดูทัศนียภาพในมุมสูงของเกาะช้าง สำหรับกีฬาประเภทนี้ไม่มีการใช้เครื่องยนต์ ไม่ส่งเสียงรบกวน เป็นมิติการท่องเที่ยวที่แปลก ตื่นเต้น สร้างภาพลักษณ์ให้กับการท่องเที่ยวของประเทศมีสมาชิกของชมรม ซึ่งเป็นโค้ชระดับทีมชาติ คอยให้คำปรึกษา และแนะนำการเล่นอย่างถูกวิธีด้วยความใกล้ชิด ด้านความปลอดภัยทางน้ำ มีเจ้าหน้าที่ทหารเรือจากศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลเกาะช้าง และภาคพื้นดิน มีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธร ตำรวจท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่กู้ภัยเกาะช้าง คอยให้ความดูแล และประสานการทำงานหากเกิดเหตุฉุกเฉิน
งานนี้คงจะประสบผลสำเร็จแล้วก็ได้สร้างสีสันแล้วก็สร้างความร่วมมือร่วมไม้ความสามัคคีให้เกิดเกาะช้างสืบต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะนาว
ของภาคเอกชนนะครับที่จะทำให้การท่องเที่ยวที่เกาะช้างเราเนี่ย มีความคึกคักมากขึ้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านณรงค์ธีระจันทรางกูลเนี่ยท่าน ท่านตั้งใจจะมา ด้วยตนเองเพราะท่านก็เป็นห่วงเป็นใยพื้นที่นี้แต่บังเอิญท่านท่านต้องเข้าไปประชุมที่กรุงเทพด่วนนะฮะรัฐบาลเรียก ก็อย่างไรก็ตามเนี่ย การจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นจุดริเริ่มที่ดีที่ ที่เราได้ ริเริ่มจากภาคภาคเอกชน แล้วก็เราได้รับการสนับสนุนจากสมาคมกีฬาทางอากาศและร่มบิน นะครับของท่าน ท่านนาวากาศเอกวิยุทธดิษยสรินเนี่ย มาช่วยด้วยซึ่งกีฬาก็จะมีทั้งกีฬาชายหาดทั้งกีฬาหลายๆอย่าง ที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับในส่วนของพื้นที่เนี่ยทางเทศบาลเขาก็พร้อม เทศบาลพร้อมทางเจ้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งตำรวจตชดที่นี่เรามี นะครับเรามีอยู่ก็ ก็จะทำให้งานนั้นมีสีสันมากขึ้น เราเชื่อว่าในนามของจังหวัดเราเชื่อว่าการใดที่เกิดจากภาคเอกชนดำริขึ้นเนี่ยมันจะยืนยง คงอยู่ถาวร นะครับ ผมอยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ บ่อยๆนะครับเพราะกิจกรรมอย่างนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้าง การท่องเที่ยวและก็เป็นการจัดกันโดยทั่วไป เสมือนกับว่าจัดกันอย่างไม่เป็นทางการ แต่คนมีส่วนร่วมเยอะ โดยเฉพาะสื่อมวลชนทุกแขนงเนี่ยจะต้องช่วยกันวันนี้ผมเอานักจัดรายการมาด้วยเอาท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดมาด้วย ที่จะช่วยกระจายข่าวไปส่วนของพวกเราก็ส่งส่วนกลางด้วยนะครับ จากการประชาสัมพันธ์นี้เนี่ย จะทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จ มากขึ้น การจัดงานเช่นนี้ ผมเวทน้ำหนักให้สื่อเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะความสำเร็จของงาน เพราะฉะนั้นสื่อต้องช่วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆแขนงที่มาในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ก็มีความเหมาะสมนะครับเพราะว่า เกาะช้างนะครับเป็นบริเวณ ที่จำกัดในเรื่องการ ทำกิจกรรมในเรื่อง low carbon นะครับแล้วก็พาราไกลดิ้งเนี่ยบินได้เองนะครับ ตามธรรมชาติอาศัยจากลมยกนะครับที่มาปะทะแนวเขาแล้วเกิดเกิดแนวลมยกขึ้นมานะครับก็เราไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ไม่มีเสียงนะครับแล้วก็ไม่มีการจุดระเบิดนะครับก็ทำให้ไม่เสียสภาพแวดล้อมในเรื่อง อากาศเป็นพิษนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจที่ที่นี่นะครับในเรื่องการบินนันทนาการและสันทนาการนะครับส่วนการแข่งขันก็จะเป็นได้บ้างนะครับก็ เป็นเกมกีฬาที่ ในระดับ ขั้น พื้นฐานหรือขั้นกลางนะครับนะครับก็น่าจะเป็นไปได้ครับ
ค่ะ
ไม่มีเนาะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะประดับภาพของ Chill on the Beach เกาะช้างเป็นครั้งแรกตรงนี้ไว้
ค่ะ ค่ะ
งานจริงคือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบนี้นะคะอีกไม่กี่วันนี้แล้ว
ถูกต้องค่ะ อาทิตย์หน้า
ค่ะเราจะเริ่มชิลกันตั้งแต่บ่ายๆชิลกับ
ค่ะ